สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีพ่อๆแม่ FC ของครูแมวเหมียวนะคะ มาทักทายมื้อนี้เช้าวันที่ 14 มกราคม 2569 เนาะ
ครับผม
กำลังอยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมิ ก็เลยมาพูดคุยทักทายไว้ก่อน
ได้ได้
เดี๋ยวพ่อๆแม่ FC ถามหาว่า
คิดถึงคิดฮอดเนาะ
เผื่อมีคนถามหาว่าครูแมวเหมียวหายไปไสนะคะ
เออ
หลายมื้อหลายเว็นนะคะ จะไป
เอาไปสิไปไสล่ะ
เมืองตูลูสประเทศฝรั่งเศสนะคะ แต่ว่าไปตอนนี้เรากำลังเดินทางไปปารีสซะก่อนแล้วก็ต่อเครื่องจากปารีสไปที่เมืองตูลูสอีกนะคะ
ครับ
ประมาณชั่วโมงกว่าๆก็เดินทางยาวยาวนานถึงประมาณโอ้นะตี 3ตี 4ของประเทศไทย <laughs> อีกของมื้อหนึ่งนะคะมื้อนี้ถึงจะสิได้ฮอดสิได้ถึงนะคะ10กว่าชั่วโมงในการเดินทางนะแต่ว่าเพื่อพักเครื่องพักหยังรอยต่อของเครื่องก็จะใช้เวลาแหน่เพราะฉะนั้นก็เลยมาบอกไว้ว่าหลายๆคนถามหาไปเบิ่ง
สิได้ฮอดเนาะ เนี่ย
Mesdames et Messieurs, bonjour.
ไลฟ์ สดเนาะไลฟ์สดของ
Quelques informations concernant l'embarquement de votre vol
น้องฮักแพง มีคนมา เบิ่งของเพิ่นหลายหลายก็ดีใจนำเพิ่นเนาะ
AF 183 à destination de Paris.
ถึงแม้จะบ่ บางทีการแสดงบ่มีบนเวทีแต่การไลฟ์สดมันมีหลาย
L'embarquement débutera dans quelques minutes et se déroulera de la manière suivante.
หรือ แม้การแสดง ไลฟ์สดก่อนเข้าสู่การแสดงก็ยังมีคนมาเบิ่งมาชมหลายก็เป็นการให้กำลังใจที่
Nous commencerons par le pré-embarquement des clients
ค่อนข้างแน่นหนา
voyageant avec des bébés de moins de 2 ans.
เนาะก็ดีใจนำเพิ่น บ่ว่าจะเป็นน้อง มานะคือกัน
Ensuite, nous inviterons nos
น้องมานะคือกันพ่อแม่
flying
FC นี่คือให้กำลังใจมีคนมาเซอร์ไพรส์เดะ
à embarquer via irrégulier.
มีคนมาเซอร์ไพรส์ทางเวที
Puis, nous embarquerons seront par zone,
มีคนมาเซอร์ไพรส์ ทางเวทีได้มาลงมาลัยนี่โอ้ดีใจนะ
de la zone 1 à la zone 5.
คะดีใจ
Merci de prendre quelques
ดีน้ำน้องเนาะ
ดีใจ นำแต่ละคนนะคะ
instants pour vérifier votre zone sur votre carte d'accès à bord
เสียงอาจจะแทรกไปจักหน่อยเพราะว่า
มีเสียงแทรกอยู่เด้อ
et de patienter jusqu'à l'appel du numéro de votre zone.
หม้องชูอยู่นี่ <laughs> เดี๋ยวหาบ่มี พี่น้องเราจักคนเลยนะมีแต่ฝรั่งดัก
Merci de votre attention.
โง่บ่ได้
Good morning, ladies and gentlemen.
นะคะเพราะฉะนั้นก็บ่เป็นหยัง
Some information about the boarding of your flight AF183 to Paris.
เนาะบอกลาเพิ่น ไว้เพียงแค่นี้ก่อนเดี๋ยวเสียงแทรก เดี๋ยวก็จะไปฟังเพลงม่วนๆ ถ่ายคลิปเพลงก็รักแท้ในต่างแดนยังมีเพลงเก่าเราอยู่
Please be informed, customer traveling with small children under the age of 2 will be invited to come forward
นะคะ คิดฮอดคิดถึงจั่งใดก็เดี๋ยวจั่งทักทายเบิ่ง บรรยากาศของประเทศฝรั่งเศสว่าเป็นแบบใด
มีโอกาสจะ เฮ็ดคลิปไป อย่างไม่เบิ่งเนาะ
We will then invite our Flying Blue Ultimate members to board to their designated lane.
แม่ นๆๆก็ปล่อย คลิปไปเรื่อยๆอาจจะ บ่ได้ตรงประเด็น เพราะว่า FC ส่วนมากก็เป็น FC พ่อๆแม่ๆหมอลำแต่ ว่า
This flight
เบิ่ง
บางทีการ
will be
บรรยากาศเนาะ
ไปเปิดหูเปิดตาก็
boarded by zone,
แม่
from zone 1 to zone 5.
เผื่อใครอยากเบิ่ง อยากชมจั่งซี้นะคะ เดี๋ยวขอเจอกัน
Please take a moment to locate your zone number on your boarding pass
ไว้แล้วก็ บอกพ่อๆแม่ FC เพียงแค่นี้ ก่อนนะคะ
and wait until your zone number is called.
แล้วเจอกันใหม่ ค่ะสวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบายเดี๋ยวเครื่องกำลังจะออกแล้วค่ะ
Thank you for your attention. สวัสดีค่ะท่านผู้โดยสาร
ย้อนความทุกข์ยากชีวิตลำบากจังต้องจากไกล ดันดนดิ้นรนสู้ไป ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเมตตา คนเคยเสียหลักยังให้พำนักพักพิงพึ่งพา ช่วยเหลือเกื้อกูลเรื่อยมาพาใจเราให้ มีหวัง ต่างบ้านต่างเมืองขัดเคืองก็เรื่องภาษา ย้อนเรียนมาน้อยนักหนา พูดจายากเย็นเสียจัง บางครั้งลูกแย่ยังมีพ่อแม่มาเติมพลัง สาวไทยคนนี้ยังหวัง วาดฝันนั้นให้เป็นจริง บุพเพหนุนส่งเจอคู่เป็นยิ่งกว่าฝัน ผู้บ่าวต่างแดนคนนั้น ฮักแพงเบิ่งแยงทุกสิ่ง ร่วมสร้างครอบครัวพร้อมใจสู้ไม่ประวิง ทุกยากบ่เคยทอดทิ้ง ฮักจริงเกินคำว่า แฟน ฟ้าเพิ่นลิขิต ชีวิตห่างบ้านไกลเมือง ภาระหนี้สินปลดเปลื้อง ครอบครัวอยู่ไม่คลาดแคลน โซ่ทองคล้องใจ หากันให้มันให้แก่น รักแท้ที่อยู่ต่างแดน มีจริงไม่อิงนิ ยาย บุพเพหนุนส่งเจอคู่เป็นยิ่งกว่าฝัน ผู้บ่าวต่างแดนคนนั้น ฮักแพงเบิ่งแยงทุกสิ่ง ร่วมสร้างครอบครัวพร้อมใจสู้ไม่ประวิง ทุกยากบ่เคยทอดทิ้ง ฮักจริงเกินคำว่าแฟ ฟ้าเพิ่นลิขิต ชีวิตห่างบ้านไกลเมือง ภาระหนี้สินปลดเปลื้อง ครอบครัวอยู่ไม่ขาดแคลน โซ่ทองคล้องใจ หากันให้มั่นให้แก่น รักแท้ที่อยู่ต่างแดน มีจริงไม่อิงนิยาย